พร้อมยัง กดยัง สวัสดีครับ วันนี้พี่มาสาธิตวิธีการฝึกเลี้ยงบาสนะครับ เมื่อก่อนพี่เลี้ยงบาสไม่คล่องนะ แต่ว่าพี่อาศัยว่าพี่มีผู้ช่วยฝีมือดีในการซ้อมเลี้ยงบาสนะครับ เดี๋ยววันนี้สาธิตให้ดูว่าผู้ช่วยฝีมือดีช่วยในการเลี้ยงบาสได้ดีขนาดไหนนะครับ ครับ เดี๋ยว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  นี่วิธีการฝึกเลี้ยงบอลมือขวานะครับ ต้องผ่านเขาให้ได้ครับป้องกัน ส่วนนี้ การโยกโยกหลอก เฉียงขวา มาซ้าย เนี่ย ครับผู้ช่วยของผมฝีมือดีมาก ทุกวันนี้ยังเลี้ยงไม่ผ่านเลยครับ ครับดูมาหน่อยครับ จบ